Gen Z มี awareness เรื่อง gender equality ไหม ต้องบอกว่ามากมากเหลือเกิน ใช่ มากกว่าผู้ใหญ่คิดมากมาย ทุกวันในสังคมเราได้ยินคำว่า toxic masculinity เยอะใช่ไหมครับ ก็คือแบบภาวะชายเป็นพิษเนาะ ก็จะเห็นจากข่าวว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิงเนี่ย มันเกิดจากการที่เราสอนค่านิยมผิดให้ผู้ชายครับทำให้ผู้ชายแบบเก็บอารมณ์เอาไว้ไม่กล้า express แล้วมันก็กลายเป็น anger จริงๆเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเนาะ เราเป็นศิลปิน แต่เราก็เชื่อในการเมืองในเชิงวัฒนธรรมหรือว่า soft power เช่นกัน เราคิดว่างานศิลปะหรือว่าเพลงหรือกวีเนี่ยมันขับเคลื่อนโลกได้ไม่แพ้การเมืองระบบเลยครับ ก็เลยทำสิ่งที่เชื่อมาตลอดก็คือการเนี่ยสอดแทรกเรื่องความเท่าเทียมทางเพศไปในกวีของเรา คือเราอยากให้คำว่า feminist มัน mass ที่สุด แล้วก็ลบความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำนี้ให้มากที่สุดครับ ก็ why not อะทำไมเราจะไม่เป็น feminist ล่ะ วิน นิมมานวรวุฒินะครับ หรือว่าโรแมนติกร้ายนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Spectrum นะครับ สีชมพูในเชิง emotional ก็คือจริงๆเราชอบอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสีที่เห็นแล้วมัน represent happiness อะครับทำให้มีความสุขเนาะ แต่ว่าถ้าในเชิง symbolic เราก็จะใช้เป็นตัวแทนโรแมนติกร้าย ซึ่งเป็นเหตุผลในเชิง activism ด้วย ก็คือจริงๆแล้วเรา define ตัวเองว่าเป็น feminist เนาะ เราจะมองว่าเรื่องสีมัน genderless ผู้ชายก็ชอบสีชมพูได้ ผู้หญิงก็เข้มแข็งได้เหมือนกัน ผู้ชายก็อ่อนหวานได้ครับ มันไม่มีกรอบเรื่องเพศนะครับ จริงๆมันมาจากการที่เราสามารถมองเห็นเรื่องโรแมนติกได้บนโลกที่มันร้ายกาจนะครับ คือเราจะเป็นสีชมพูในโลกที่มันเป็นสีดำผูกพันกับชื่อนี้ครับ ก็เลยใช้มาตลอด ต้องกลับไปสมัยยังเรียน high school อยู่เนาะ ตอนนั้นเป็นเด็กอ้วนหลังห้อง ชอบกินไอติม แล้วก็เป็น introvert แบบเป็น misfit คนหนึ่งอะเด็กหลังห้องที่แบบไม่เข้ากับเพื่อนอะเราเรียนชายล้วนเราก็เห็นการแบบเนี่ยเห็นเพื่อน LGBT ถูกบูลลี่อะถูกชายแท้บูลลี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ belong กับห้องอะครับ ก็เลยรู้สึกว่าชอบแยกตัวออกมา อยู่ที่ห้องสมุดมากกว่า ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ตอนช่วง high school ก็เริ่มจากการเป็น introvert เนาะพูดไม่เก่ง ชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็ชอบเขียนไดอารี่จดบันทึก emotional ของเราครับ คือพอเขียนมากๆเข้าอ่ะเรารู้สึกว่าการเขียนเนี่ยเป็นการ healing ที่ดีมากเลย มันช่วย therapy จิตใจได้ พอเรา heal ตัวเองได้เนาะเราก็อยากส่งพลังต่อให้คนอื่นด้วย ก็เลยลองทำหนังสือทำมือดู ช่วงที่แบบ internet culture ครับมีอิทธิพลเยอะในสังคมไทยเนาะช่วงยุค 2000 อะไรเงี้ยเราก็ทำหนังสือทำมือไปขายตามพวก art festival ด้วย เอากวีเราไปโพสต์ในเว็บบอร์ดด้วยอะไรอย่างพวกนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึกว่าการเขียนมันก็ช่วย heal เราได้เนาะก็ทำไมเราจะไม่ทำงานเขียนเพื่อ heal คนอื่นบ้างล่ะ จริงๆการได้ไปนิวยอร์กอ่ะมันก็เปลี่ยน ทัศนคติของเราไปโดยสิ้นเชิงเลยเราเห็นความหลากหลายของผู้คน เราเห็นสิทธิในการแสดงออกของทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรเนาะ LGBTQIA คือเราเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ express ตัวเองแบบที่เป็นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน โดยที่ไม่มีกรอบหรือว่า attitude แบบเหยียดเพศมากดทับคุณเนี่ยก็นิวยอร์กมันก็สอนเราในเรื่องนี้ด้วยแล้วเราก็ไป discover พวก feminist book club อะไรพวกนี้ แล้วก็ไป ร้านหนังสือแบบ The Strand เราก็ชอบไปมุม feminist อ่านหนังสือพวกของ Audre Lorde อะไรพวกนี้ครับเราก็ได้อิทธิพลจากพวกตัวแม่เรื่อง feminist อะไรพวกนี้ก็ทำให้เรากล้าที่จะ define ตัวเองว่าเป็น male feminist ด้วยครับมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่เราตามหาอยู่พอเราได้ชิ้นนี้เราก็เลยเข้าใจว่าจริงๆสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ belong กับสังคมตอนม.ปลายอ่ะมันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ชอบอยู่ในสังคมที่เห็นคนไม่เท่ากันเพราะเราอยากเห็นความเท่าเทียมทางเพศอะครับมันก็เลย ก็ why not อะทำไมเราจะไม่เป็น feminist ล่ะ อ๋อเธอจะไม่หลงทางบนถนนที่สร้างเองใช่ไหมครับก็เล่มนี้สอดแทรกประเด็นเรื่องsocial issues มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น feminism นี่แหละหรือว่าเรื่องของ Instagram culture ใช่ไหมครับที่คนยุคนี้แบบใช้เวลาในโซเชียลมีเดียเยอะมากแล้วมันก็ บางครั้งมันส่งอิทธิพลกับความมั่นใจตัวเองนะครับส่งอิทธิพลกับ mental health ด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากสร้าง awareness ตรงนี้ด้วยครับ เรารู้สึกว่าไอศครีมเนี่ยเป็น สัญลักษณ์ของความสุขที่คนมักจะมองข้ามไป คือพอยิ่งโตเรายิ่งลืมความสุขง่ายๆพวกนี้ไปครับก็เลยอยากให้ไอศครีมเนี่ยเป็น reminder ว่าจริงๆแล้วความสุขมันอยู่ไม่ได้ไกลในตัวคุณหรอก แค่คุณมองให้ถูกที่มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ก็ดีใจที่เราสามารถเป็นหนึ่งใน safe zone ให้กับใช้คำว่าวัยรุ่นหรือว่า Gen Z ยุคนี้ได้นะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าสภาพสังคมมันแย่แค่ไหน ยังไม่นับสภาพ mental health เรื่องหัวใจอีกใช่ไหมคือทุกคนต้องการ safe zone นะครับก็สิ่งที่เราทำโรแมนติกไลฟ์ทุกวันนี้ที่เราทำ Instagram หรือว่าทำ community นี้ขึ้นมาเราก็หวังให้มันเป็น safe zone หนึ่งแหละ ที่ ให้วัยรุ่นหรือว่าคนยุคใหม่เข้ามาพักเพื่อเติมพลังใจแล้วเพื่อที่จะมีแรงสู้ต่อไปได้ครับ เจอทุกแบบเจอคนแบบเปิดข้อมือขึ้นมามีรอยกรีดเต็มแขนเลยก็มีครับเราไม่ใช่จิตแพทย์แต่ว่าเราสามารถเป็น safe zone แล้วก็ผู้ฟังที่ได้ ซึ่งสองสิ่งนี้คือสิ่งที่ทุกคนทำได้นะครับบางครั้งคนที่เป็น depressed เขาไม่ต้องการ advice หรือว่าคำ preaching คำพร่ำบ่นหรือว่าคำสั่งสอนนะครับ เราต้องการแค่คนรับฟังเราอะ Gen Z มี awareness เรื่อง gender equality ไหมต้องบอกว่ามากมากเหลือเกินมากกว่าผู้ใหญ่คิดมากมายคือในสังคมอาจจะมีความเข้าใจผิดว่า feminist หมายถึงว่าการที่ผู้หญิงอ่ะกดผู้ชาย ผู้หญิงอยู่เหนือผู้ชายใช่ไหมจริงๆมันผิดตั้งแต่ต้นนะครับ คือพอเราจะดีเบตเรื่อง feminist เราต้องกลับมาที่ definition จริงๆก่อนว่า feminist มันคือการสู้กับแนวคิดแบบเหยียดเพศนะครับ สู้กับอคติทางเพศที่มันกดทับคนทุกคนนะครับทุกวันในสังคมเราได้ยินคำว่า toxic masculinity เยอะใช่ไหมครับก็คือแบบภาวะชายเป็นพิษเนาะ ก็จะเห็นจากข่าวว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิงเนี่ยมันเกิดจากการที่เราสอนค่านิยมผิดให้ผู้ชายครับทำให้ผู้ชายแบบเก็บอารมณ์เอาไว้ไม่กล้า express แล้วมันก็กลายเป็น anger สุดท้ายมันก็กลายเป็นความรุนแรงครับกลายเป็นแบบเกิด domestic violence ในครอบครัวด้วยอะไรอย่างงี้ คือถ้าวินมองไปที่ระบบเลยอะดังนั้นมันต้องแก้ที่การศึกษาครับเพราะมันเป็นต้นตอทุกอย่างเนาะ คือตอนเด็กเราถูกสอนว่าผู้ชายอะห้ามอ่อนไหวห้ามร้องไห้ใช่ไหมแล้วเราก็เก็บอารมณ์นี้ไว้ผู้ชายต้อง ห้ามเล่นบาร์บี้อะ ชอบสีชมพูก็ไม่ได้ผิดละ ก็จะถูกแบบปรามาสว่าเป็นตุ๊ดหรือเปล่าพวกนี้มันเป็น hate speech อะครับที่มันทำให้ มันกักขังความคิดแล้วจินตนาการแล้วก็ตัวตนนะครับมันทำให้ผู้ชายอะ oppress อารมณ์ตัวเองไว้แล้วก็ไม่แสดงออก สุดท้ายมันก็ถูก เปลี่ยนกลายเป็น anger หรือว่าความโกรธแค้นแล้วก็ไประบายที่อื่นเราก็เลยต้องแก้ที่การศึกษาก่อนอย่างแรกคือทุกอย่างมันโยงกันหมดอ่ะมันไม่สามารถแบบ mental health ครับเราไม่ได้แค่ ไปจบที่ไปหาจิตแพทย์อ่ะ อย่างเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยมันก็ยังโยงกับการเมืองเลยใช่ไหมมันโยงเรื่องการเข้าถึงทรัพยากรที่ไม่เท่ากัน หรือแม้แต่คนที่เป็นจิตเวชอะโรคจิตเวชอะก็เข้าถึง medical ไม่ได้เราไม่มีรัฐสวัสดิการตรงนี้นะครับเราแบบ ไม่มีอะไรรองรับเลยครับ เราไม่ใช่คนหวังสูงขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าทุกวันนี้ที่มี audience ขนาดนี้มันก็เกินฝันเราประมาณนึงแล้ว มันก็ถือว่ามากพอสมควรสำหรับเราแต่เราก็อยากทำสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไปเรื่อยๆจริงๆเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเนาะเราเป็นศิลปินแต่เราก็เชื่อในการเมืองในเชิงวัฒนธรรมหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์เช่นกัน เราคิดว่างานศิลปะหรือว่าเพลงหรือกวีเนี่ยมันขับเคลื่อนโลกได้ไม่แพ้การเมืองระบบเลยครับก็เลยทำสิ่งที่เชื่อมาตลอดก็คือการเนี่ยสอดแทรกเรื่องความเท่าเทียมทางเพศไปในกวีของเรา คือเราอยากให้คำว่าเฟมินิสต์มัน mass ที่สุดแล้วก็ลบความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำนี้ให้มากที่สุดครับคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของการปลูกเมล็ดพันธุ์ในสังคมเราไม่สามารถเปลี่ยนอคติทางเพศหรือว่าโครงสร้างแบบอำนาจนิยมปิตาธิปไตยในค่ำคืนได้ สุดท้ายสิ่งพวกนี้มันต้องรอให้ถึงเวลาของมันคือเราไม่ได้หวังว่าเราจะเป็นจุดที่มันสามารถเปลี่ยนสังคมได้ในค่ำคืน เราแค่อยากเป็นคนที่ส่งต่อเมล็ดพันธุ์นี้ครับ ให้กับเจนต่อไป ในคำถามมันมีคำตอบครับ คือคุณต้องมองคนให้เท่ากันก่อนนะทุกวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพ่อแม่บางคนยัง มองลูกไม่เป็นคนนะ ทวีตลูกเป็นวัตถุหรือว่าแบบนึกออกใช่ไหมครับเรื่องนี้พูดยากแต่รู้สึกว่าจริงๆในทุกความสัมพันธ์ต้องเริ่มจากการ respect คนคนนั้นนะครับในฐานะมนุษย์ก่อน ก่อนที่จะเป็นลูกก่อนที่จะเป็นแฟนก่อนที่เป็นเพื่อนนะครับต้องมองคนให้เท่ากันก่อน เรามองว่าทุกคนมีชีวิตจิตใจทุกคนมี emotion ทุกคนเสียใจได้ใช่ไหมครับทุกคนมีความฝันที่ต่างกันทุกวันนี้เราต้องการ การหันหน้ามาคุยกันมากกว่านี้นะ การรับฟังอย่างจริงใจด้วยไม่ใช่การแบบ โอเคพอมีคนต่าง generation คุยกันนะ แล้วคน generation ที่มาก่อนใช่ไหมครับพอเถียงไม่ออก ก็ใช้อำนาจนิยมมากด แทนที่จะดีเบตกันด้วยเหตุผลจริงๆมันคือการรับฟังอย่างเปิดใจครับไม่ว่าจะเป็น gen ไหนมันก็ช่วยได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่มีอะไรอยากฝากแต่อยากขอบคุณมากกว่า ก็อยากขอบคุณที่ทำให้ เรามีกำลังใจทำโรแมนติกร้ายต่อไปครับเพราะว่าถ้าไม่มีคนอ่านก็ไม่มีเราเนาะจริงๆแล้วเราเป็น supporter ของกันและกันนะครับ